เปิดบรรยากาศหลังฝนตกบ้านญาญ่าที่เขาใหญ่ กลิ่นไอดินสดชื่นสุดๆ ทุ่มเงินสร้างบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่ เพื่อครอบครัว และตอนนี้ความคืบหน้าก็เสร็จไปเยอะแล้วสำหรับนางเอกซุปตาร์สาว ญาญ่าอุรัสยา โดยทางคุณแม่ปลา มักจะออกมาอัปเดตให้แฟนคลับได้เห็นผ่านอินสตาแกรมบ่อยครั้ง ล่าสุดเช่นเคยเมื่อแม่ปลาได้ออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศหลังฝนตกที่บ้านเขาใหญ่ ที่ร่มรื่นและฉ่ำแบบสุดๆ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ฝนเพิ่งหยุดตก ไอดินจากเขาใหญ่ สดชื่นดีจัง แท็กโฮม แท็กเขาใหญ่ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ